ว เบิ่ง น้ำใสๆ นี่แต่ว่าแซ่บเด้ ตาม โอ้ ไข่เลยพุ่นน่ะ กระปุกสิตะบาทเอง สั่งมาน่ะ
200
พี่น้องเบิ่ง แล้วครับพี่น้อง นัวแล้ว น้อยก็มีแห้งบ่ของวัว ลงเนาะ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเข้าไป พัดดี โอ้ อยากได้ตากล้องเด้พี่น้อง ครับ เมียผมอยากกินมื้อนี้ต้มปลาค่อสดๆ ผมก็ต้องจัดให้ ไปซื้อที่ตลาด ล้างใส่เกลือนะครับผม แล้วก็ซาน้ำเบิ่งไว้ ล้างทำความสะอาดอีกรอบนึงครับ มีเมนูครับ เมียอยากกินนึ่งกุ้ง ผมก็ไปซื้อกุ้งมา เมียอยากกินต้มปลา ผมก็ไปหาซื้อมา ไปบักไกลครับ มื้อนี้มีเมนูครับผม เพิ่นอยากกินแกงปลาช่อนใส่ผักกะแยง ผมก็ต้องไปหาเก็บผักกะแยงตามป่าตามเขามา เอา มื้อนี้มีนึ่งกุ้งกับต้มปลา รอติดตามครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มีเมนูตำแตงครับ เมียกินตำแตงแล้วก็ต้มปลาใส่ผักกะแยงแล้วก็นึ่งกุ้ง เมียกินข้อยก็ต้องจัดให้ครับผม คำว่าลูกว่าเมีย ยากครับ ครับผมก็มีมะขามเปียกครับผม ข่าตะไคร้ใบมะกรูด รสดีแล้วก็ตามความเหมาะเรา หอมหัวแดงกระเทียมก็จะตำใส่สักหน่อย หอมๆ ใส่ลงไปเลยนะครับ บางคนทำเป็นแล้วก็ไม่เป็นไร บางคนอยากทำต้มยำน้ำใส ลองเบิ่งครับ แซ่บไปเลยนะครับ เพื่อไม่ให้ปลามันแตก เนื้อปลามันแตก กะว่าเอาพอประมาณ หรือว่าเอาตามใจเราเลย
เอาละ
เอาละนะครับ กินนึ่งกุ้ง มันนึ่งแป๊บเดียวนะครับ เราก็ใส่ลงไปเลย น้ำเดือดพอดี กุ้งก็สุกพอดี ก็รอเบิ่งครับ แซ่บ
เป็นแซ่บแท้
ป้าเป็นแต่แซ่บบ่ลูก ปื๊ด เบิ่งพี่น้อง เบิ่งที่ละ นึ่งกุ้งเบิ่งนี่ พูดอ่ะ เป็นแต่แซ่บบ่ลูก แซ่บ น้ำเดือดแล้วใส่ลงไปเลย ปลาค่อสดๆ ครับ ล้างเกลือ ล้างน้ำอย่างดี พี่น้องเอ้ย ครับ ต้มยำน้ำใส ใส่เครื่องให้เยอะ ปิดฝาไว้อีก ไม่เกิน 20 นาที เนื้อค่อยหวานแซ่บ โอ้ พี่น้องดู ปลาช่อน ปลาค่อบ้านเฮาครับ ซื้ออยู่ตลาด ล้างทำความสะอาด ต้มน้ำใส พี่น้อง เป็นตาแซ่บครับ โอ้ย
เป็นหยังเป็นตาแซ่บ
น้ำซ่า บ่ครับ แต่แซ่บบ่พี่น้อง โอ้ย ปลาค่อ ต้มปลาค่อ กุ้งพร้อม ตำแตงพร้อม ซ่าพร้อม สุดเท่านั้น โลกนี้มันต้องคิดหยังหลาย โลกนี้มันต้องไปอิจฉาคน เว้าพื้นคน ควรอยากกินหยังก็ฟ้าวกิน เฮ็ดกิน แซ่บ กินตำบักแตงเด้ ตำบักแตงให้กินได้บ่ ฮะ อย่าให้พ่อโมโหนะ ต้มปลาเฮ็ดให้พร้อม
มาเฮ็ดตอนใหญ่
โอ้ย
โอ้ฝานตอนหน่อย
มื้อนี้มีนึ่งกุ้งต้มปลา ยายโมโหนะ จะแซ่บเลย โอ้ยเสียงนกเสียงกาบอกมาเมื่อกี้ <laughs> เป้าตำยายโมโหเดี๋ยวโดน โอ้ยเสียงนกเสียงกาแม่
โอ้หน้าดอก
สั่งมาบ่เนี่ย อาดปล่อยกินแม่ก็จะเป็นตามโอ้ไข่เลยบ่น่ะกระปุกสีตะบาทเองสั่งมาน่ะ
200
พี่น้องเบิ่ง ว้าดปุ่น
เลี้ยว เขาใส่เสื้อเขากินบ่ได้
ไม่กินหลายเด้อมันเจ็บท้อง แม่คือตามใจพ่อแท้พ่ออยากกินหยังก็เฮ็ดให้พ่อแม่พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยพุ่นแล้วครับพี่น้องยั่วแล้วโอ้ยแต่แซ่บแต่แม่แม่เฮ็ดหยังคือแต่แซ่บแท้ พ่อคือฮักแม่แท้พ่ออยากกินหยังแม่ก็เฮ็ดให้แม่พุ่นน่ะ
เอาซิมเหมือนกัน
เอออุ้ยแม่คือตำแซ่บแท้
เอาซิมมึง
แม่ป๊าดคือแต่แซ่บแท้แม่ แม่คือตำแต่แซ่บป๊าดเบิ่งในพี่น้อง ป๊าดแม่คือแซ่บแท้ ได้กินอยู่ป๊าดหอมคักแม่แม่ โอ้ย
เข้มบ่
ให้บอกเลี้ยงแซ่บวะ โอ้โหโคตรเค็มนะตำได้ไงเนี่ยครับมึงเศร้าตำเลยเศร้าเศร้า
ปลาแดก เข้มบักคักเลยบ่
กูตำอย่างกูเสียดายกูฟันศูนย์ บอกเรื่องจริงแล้ว
กูข่อยตำคิว
งวดกับบ่แซ่บจักเม็ดเลยจืดก็จืดเข้มก็เข้ม
บ่
มันไม่รสชาติอย่างเดียว
บ่
อีหลี
อืม
ผู้ใดกิน
เข้มตรงใดเข้มตรงใด
อุ้ยบางรายเขาจะกินได้มันเผ็ดได้ลูก
กินได้
โอ้ย
หยิบเอา เยี่ยม
เอ้ยบังคับปะนี่ เป็นได้ลูก รสชาตินะ
เผ็ด
เผ็ดแล้วอีกอย่างอีก เค็ม
เผ็ดอย่างเดียว
หยอกบ่หยอกกันสิมาโอ้คุณ เนี่ย ผักหอมผักซี่ ผักหอมต้นหอมเฮาเหรอครับ ครับอะไรคือผักนะครับ ผักกระแยงบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยมันก็สุดตัวนั้นแหละ เจ้าเบิ่งในเปียง ต้มหลายไปเลยได้ปลานี่คือถ้าปลาสดๆเราต้มนานๆไม่ได้นะพี่น้องให้มันจะเปื่อย เนี่ย ถ้ามันเปื่อยแล้วมันไม่มีรสชาติกลมกล่อมหวานๆนี่ถูกกินแล้วนี่ถูกกินผักกระแยงแล้วเนี่ย โอ้โห มันแซ่บ มันมีความสุขกับพี่น้อง บ่แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บผักกะแยง ไม่ต้องห่วงเลยครับ เรื่องฝีมือพี่น้อง มันคือสุดตลอดครับ ยิ่งถ้าเป็นน้ำใสเนี่ยผมจะต้มอร่อยมากนะครับ ขามเปียกเข้าพี่น้อง ว้าว มึง น้ำใสๆ นี่แต่ว่าแซ่บเด้ มีรสชาติเด้พี่น้อง ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเข้าไป โอ้ย ผักกะแยงเข้าไปอีกจักหน่อย โอ้ย ใส่ตอนหัวมันให้พ่อดิแม่ ให้พ่อม้างมันหน่อย สุดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย สดร้อนๆ เบิ่ง แซ่บ สักหน่อยครับพี่น้อง สุดเท่านั้น ร้อยครับ ตำแตงครับผม ต้มปลาค่อนฮ้อน แล้วก็ลวกนึ่งกุ้งให้คุณครูครับ ไอ้พัดซิมต้มปลามันกันนะ การสิว่าแนวใด บอกไปตรงๆ เลยเด้อ แนวใด
แซ่บอยู่ แต่ว่าบ่ส้มปานใด
บ่
อ๋อ รู้แล้ว สระเอ
น้อยก็มีแห้งบ่คุณครู มันลงเนาะ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเข้าไป เป็นไง พอได้บ่ เบิ่ง
ได้
แต่ว่าตำแตงเธอนั่น บ่ว่าเข้มคักกว่านั้นนะ
บ่ได้ว่า
บ่เห็นกับตา โอ้ย พี่น้อง
สระเอ
โอ้ย ผู้นางผู้คือค่ายากสอนพิเศษกันอยู่ แซ่บไปเองเนาะ
ครับ
โอ้ย สุดตัวนั้น สดน้ำดูแท้ แซ่บบ่คุณครู ก็กินได้ จะได้แกะกุ้งให้ครูได้บัดเนี่ย ตากล้องอยู่ไส พัดดี โอ้ อยากได้ตากล้องเด้พี่น้อง ใครมีตากล้องเนาะ หาตากล้องกันนะพี่น้องบัดเนี่ย เงินเดือน 3,000 กินฟรีอยู่ฟรี ผลพัดดี จำเกี่ยวนะเพิ่น เอาเนื้อปลาแม่ ตำบักแตงก็แซ่บไปเลยคุณครู เราจะแกะกุ้งคุณครูได้บัด แกะกุ้งให้เมียพี่น้อง หมู่เจ้าเคยแกะบ่ แต่ว่าตำบักแตงก็แซ่บอยู่ แซ่บของเพิ่นอยู่ดอก ทำท่าว่าเค็มซื่อดอก สิเครียด เนี่ยมีความสุขพี่น้อง กินจั่งซี้เบิ่งพี่น้องเอ้ย คำใหญ่ กินผักกะแยงเข้าไป คือกินน้ำปลาร้าปลาแดกเข้าไปเฮานี่ โอ้ย นี่ ผมมากินอันนี้ ก็ผมสิเมียผมกิน นี่ โพงแก้มตัวน้อยๆ ผมมักคือเป็นเนื้อที่หวานมาก โพงแก้ม ลองเบิ่ง โอ้ย แจ่วปลาแดก พริกป่นเฮา ข่อยละบ่อยากเว้าเลย เหลืออย่างเดียวที่แซ่บ สิไปหาไส้ปลา แซ่บ แซ่บ คือไส้อ่อนของมัน คือพุงปลาจั่งซี้นะ ครับ ที่มีตัวนึงสิมีอันเดียวนี่แหละ แซ่บ หวานพร้อม ปลาแซ่บ พุงปลามันจะเป็นแซ่บ คือพุงมียิ่งแหละ พุงมียิ่งมาแซ่บ สุดตัวนั้นมื้อนี้ครับ ขอบคุณเอฟซีติดตามมันฉลองนะครับ ครับ ขอบคุณเลยครับ กินง่ายๆ กับครอบครัว แล้วก็เฮ็ดง่ายๆ แต่ว่าก็แซ่บ เฮ็ดเองแซ่บเองเด้ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณเอฟซีครับ
ไอ้เนาะ แซ่บคักเนาะ
โอ้ ตากล้องข่อย
โอ้ กินบ่หยุดบ่ผ่อน พ่อใหญ่อันนี้แม่
เจ้าเลย
โอ้ย กินอิหยังก็บ่หยุดบ่ผ่อน โอ้ยเนาะ
เดี๋ยว พ่อหลงว่าเดี๋ยวลองไปตัดเอา
กินแล้วก็ต้องล้างค่ะ ผู้หลงดีดี
โอ้ย ผมก็ไปลองล้างแล้ว
บ่ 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 ไม่นะ เดี๋ยวนี้นะ
ไม่ช่วยเลย เดี๋ยวว่า
ลองคือเก่งไหน เยี่ยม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 
โอ้ยเนาะ ตายเขาเลย โอ้ย
ลองให้น้อง